มาถึงแล้วกิ่วคอหมา นี่ครับวันนี้อ้ายมา4 คนนะครับ ไปครับเดี๋ยวเตรียมของข้าวของเนาะ วันนี้ก็มี รถที่มาที่จะปลอมนะครับผมเรือนะครับ ปลอมเทรลเลอร์นะครับหลายคันอยู่ครับ1 2 3 4 5 6 7 คันนะครับ8กับเรานะครับผม เราอยู่นู่นเนาะ แล้วก็ขอ อนุญาตศาลเจ้าแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นท้ายเขื่อนนะครับ ท้ายเขื่อน โอเคครับผมไปครับไปข้างในกันครับ <laughs> นี่ครับผม
มันว่าขึ้นสูงๆหน่อยนะพี่
ครับ
อันเนี้ยไม่ต้องเอาต่ำอ่ะ
แม่นแม่นนั่นนี่สูงอยู่ ไปช้าๆครับ
เนี่ยนะ
เออนั่นแหละ ผมว่าเขาขี่ใกล้ๆต่อฟังได้ปะ ไก่ปลา4 ตัว ไก่ปลาครับนู่นครับไก่ปลา โอ้ เยอะเลยครับ มาเป็นฝูงเลยครับมีจ่าฝูง1 ตัว นั่นนะ โอเค พออย่างเครื่องเขาแหลมได้หน้ามันได้ เออ โอ้มีเกาะกลางแล้วน่ะ เขาไปจอดเกาะกลางบอล
ง่ายดีเหมือนกันนะ
ตอนนี้ก็ 4:28 น.นะครับ ก็มาไกลอยู่นะครับประมาณ1 กิโลน่าจะได้แล้วครับตอนนี้ เนาะ1 กิโลน่าจะได้นะแกนะ
เราถ้าเคยได้ไกลไกลโลแล้วกัน
โน่นครับหน้าเขื่อนอยู่นู่น
นี่โลก็ดู นี่เลย
ตอนนี้ก็แต่ละคนต้องลงเรือนะครับ เพื่อไปเอาสัมภาระลงครับ ไม่แน่คืนนี้อาจจะพักที่เกาะนี้นะครับ กล่องนี้ก็ เป็น ฉมวกยิงปลามาจากค่าย RKK Spear Fishing ของพี่ฮาร์ดนะครับส่งมานะครับ ไปครับไปดูข้างในกันครับ นี่ครับผม
Wow.
ก็จะติดกล้องบ้านๆประมาณนี้ครับง่ายๆ แล้วก็จะมีตา RKK Spear Fishing นะครับ ของค่าย RKK นะครับ ยังไม่ได้ลองยิงดูนะครับ
Wow.
เดี๋ยวผมต้องลองเทสลมก่อนนะครับ แล้วมีที่ปรับลมนะครับตัวนี้น่าจะปรับอ่อนแล้วก็ นี่น่าจะปรับแข็งนะครับผม
Wow.
เดี๋ยวปรับอ่อนไว้ก่อนครับ อันนี้ก็ติดสติกเกอร์ ใสนะครับ กันเป็นรอยโอเคครับผม เดี๋ยวประกอบปืนก่อนนะครับ ว่า
ก็พอจนท่านมาจะหรอ
ตอนเราโหลดลมเบาๆนะครับว่าจะแข็งหรือเปล่าตอนขึ้นลมนะครับ โอ้ยาวมาก เคยใช้55มาใช้65ยาว
เป็นนอน
โอเคครับเดี๋ยวเราเอากล้องติดข้างในดูยิงดูครับ อ่อนครับ ชาติลงไปไม่ถึง5 นาทีนะครับจับชะโดมาละ ปืนแรงไหม จุดแรกก็โดนแล้วครับชะโดครับผมมาแล้วครับวันนี้ได้กะยาโพนะเนี่ย แต่ผมยังเตรียมปืนอยู่นะครับเช็ดปืนอยู่โอเคครับผม ตอนนี้ผม ขึ้น ลม ตอนขึ้นปืน ขึ้นลมให้มันเบานะครับ แต่ตอนนี้ ลงลมนะครับ ให้มันแรงขึ้นมานะครับเดี๋ยวลองยิงดูนะครับ แตดมีก่อนเนี่ย ถ้าแตดมีจนเลยนะ
เอา
ครับผม จัดแล้วครับ
salvimar
นะครับ ขอบคุณพี่ฮักด้วยนะครับ ครับผม
ใช่น้องอยู่หัวเปิ้ลผม
ค่ำคืนนี้ได้กะญาโพอยู่ครับผม
นะที่เปิ้ลมายิงขึ้นหลังหัวห้วยขนาดบางมา อันนี้ไปบัถึงอ่ะ เรือนั่นน่ะไปถึงอยู่แต่ถ้าจะหมดกลางว่ามาเนี่ย
ปลาเผาครับ เผาสดๆเลยนะครับ
กำลังนี่พายอย่างเดียว
นี่นะครับ กับข้าว มื้อเย็นของเรา ไปได้พ่องพี่อร่อยก่อน
สุดยอดทำเมนูนี่มันของแท้
นี่ครับผม
มือซุมซิมอ่ะ มือซุมซิม
คนหมานของเรา ปลาตัวเดียวที่ผมว่ากินไม่หมดแน่นอน 4 คน ถ้าไม่หมดก็ ต้องหมดใช่ไหมพี่
ไม่หมด
แต่อร่อยมากเลยนะครับปลาสดๆกิน ตอนที่ อยู่กับเขื่อนนะครับ อยู่กับเขื่อนได้สดๆทำสดๆอร่อยครับ เทคนิคการกินปลาไม่ให้มันมีก้างนะครับผมกินตรงนี้นะครับ นี่ครับไม่เจอ
ที่มีการให้คนอื่นกินนะ
ซีมีก้างในน้องชาติมักครับ
แต่ที่จริงนี่ต้องกินอันนี้นะครับเนี่ยไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่เนี่ยไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่
เนี่ย อันนี้อร่อยแล้วครับนะครับอันนี้ท้องหลักทรายนะครับผม
อันนี้อร่อยครับ อันนี้ผมไม่รู้นะเนี่ยผมกินก่อน
แต่ผมกินอันนี้
โอ้อันนั้นสมอกอะนะ
อันนั้นไม่ได้นะต้องแบ่งนะ
ต้องแบ่ง เอาสิหรือยัง
ไม่ได้มา
ฮะ
เอามาที่ไหน
โอ้
ลงน้ำก่อนลงน้ำก่อนเนาะ ถ้าเอาสีที่เหลือพายเรืออย่างเดียวนะบอก
โอเคครับผม
ไปไหนแล้วเรืออยู่เนี่ยพาย อยู่ที่เก่า
บรรยากาศครับ ครับวันนี้ก็จะมาเทส ไฟฉายดำน้ำนะครับผม RKK Spear Fishing นะครับของพี่ฮาร์ดนะครับ นี่นะครับก็จะแถมถ่าน 26650 มาด้วยนะครับลูกเริ่มเลยครับ แล้วก็ข้างในก็จะเป็น ที่เก็บนะครับมีกล่องนะครับ มีกล่องมีเชือกพร้อมนะครับผม นี่ครับ กล่องสวยงามเลยนะครับ <coughs> ก็จะมีสติกเกอร์ของ RKK มาให้นะครับผม <coughs> โอเคครับเดี๋ยวให้น้องชาติใส่ถ่านเลยครับ เอาหัวเข้าไปเลย จุ้ง
แค่ตึกพี่เหรอ
ครับมาดูนะครับว่า <coughs> แสงจะไกลขนาดไหนหรือว่าสว่างขนาดไหนนะครับมีโอลิงให้ด้วยนะครับผม
มีสองตัว
เทียบกับไฟฉายที่ผมใช้อยู่นะครับไฟฉายติดหัวนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เขาเปิดแล้วนะครับ เป็นไงบ้างน้องชาติสว่างไหม
ลอง เปรียบเทียบ
เปรียบเทียบแสงดูครับ เอาแสงมาส่องดูครับโอ้ โอ้แบบนี้นี่ส่องสว่างตาแตกเลยนะครับ
อะไรตาแตก
ไม่รู้กัน เป็นไงบ้างน้องชาติ
ยอดอะ
โอ้นี่นะครับผมของ RKK Spear Fishing นะครับผม ไฟฉายนะครับแรงมากเลยนะครับ เยี่ยมไหมน้องชาติเยี่ยม โอเคครับผม นี่นะครับไฟฉาย RK Spear Fishing ของพี่ฮาร์ดนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่ไก่ โอ้โหสว่างมากเลยนะครับ นี่ครับแสง แบบนี้นี่น้ำขุ่นๆนี่สบายนะพี่เนาะ
สบายครับสบายเลย
<coughs> นี่ครับดูแสงครับ
อันนี้ก็
<laughs> ดูไฟฉาย เทียบ
ของแอร์เหรอ
<laughs> โอ้
นี่ก็สว่างเกินตัวเนี้ย นี่สว่างตาแต้มกันไม่
<laughs> ใครจะสั่งก็ติดต่อหาพี่ฮาร์ดได้เลยนะครับผม นี่นะครับไฟฉาย RKK Spear Fishing นะครับ นี่ครับเบอร์โทรครับ 0986692352 นะครับผม เป็นของ RKK Spear Fishing นะครับโอเคครับ ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้กันนะครับเดี๋ยวให้น้องชาติไปจัดของใหญ่ข้างล่างนะครับในน้ำนะครับผมไปครับ มาครับและแล้วก็มาเจอปลา เพี้ยนะครับหรือว่าปลากระดำนะครับผม ที่ทุกคนตามหานะครับเป็นปลาราคาที่มีเนื้อดีราคาแพงนะครับผม อยู่ในตอไม้เลยนะครับนี่ครับ เป็นมีทางเข้าเรียบร้อยนะครับ เล็งก้านคอนะครับ แล้วก็จัดครับผม จัดเต็มๆเลยครับก้านคอครับผม ดอกคมมากเลยนะครับของค่าย RKK นะครับผม สั่งจากพี่ฮาร์ดนะครับนะ ทะลุทะลวงนะครับถ้าไม่มีตอไม้นี่ก็ทะลุไปแล้วครับ ไซส์นี้ทะลุทุกตัวครับ ใหญ่มาก ได้ลาบนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นกระสูบน้อยนะครับ แหย่มันเล่นครับ นิ่งมากเลยนะครับไอตัวนี้มันมาตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็นกลางวันนะครับ กระสูบเนี่ยส่วนมากจะมาไม่เอาครับ จะมาหลายตัวนะครับอันนี้เป็นตัวเดียวของมัน ดำลงมาประมาณ 5-6 เมตรนะครับ ก็เจอปลาหลาดนะครับ หรือว่า ปลากระทิงนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ลายนะครับ ผมไม่เอานะครับผม ถ่ายมาให้เพื่อนๆดูเล่นเฉยๆนะครับ นี่ครับหนีไปละ ปุ๊บหนีไปแล้ว <laughs> บายบาย ปล่อยให้มันไปหากินของมันนะครับ เอาไม่เอาไม่ต้องยิงนะครับ เป้าหมายก็คือปลานิลนะครับ ส่องไปส่องมาก็ไม่มีนะครับ ขึ้นน้ำนะครับ แล้วก็ดำไปใหม่นะครับ ก็ดิ่งหัวลงไปเรื่อยๆนะครับ ความลึกก็เอาเรื่องอยู่นะครับ ประมาณ 7-8 เมตรอยู่ครับตรงนี้ครับ กว่าจะถึงพื้น นี่ครับ ไปแล้ว ผมตีฟินไล่นะครับ ตามไป ไปอย่างไวเลยหายเลย <laughs> ปลากดน้อยครับ หายจ้อยแล้วครับ ไม่เจอครับ นู่นขาวๆนู่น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 ไปนู่นละ หมดลมแล้วครับผม ต้องขึ้นแล้วครับ เฮ้ย น้ำมีเหรอขอกินน้ำแก้วเหรอ
หมดแล้วเหรอ
ที่ไหน โอ้ น้ำน่ากินกันนะ
ครับ
โอ้ขวดเขียวแล้วนะ
น้ำอยู่นี่
เอา นี่อย่างนี้ โอ้
จัมโบ้จัมโบ้
อะไรเนี่ย โอ้ จัดหนักซะแล้ว มันเล่นของดำเนี่ยเนาะ
ของดำ
เอา ใส่ใหญ่ๆเบอร์เลย
เขาหนึ่งไม้ เขาหนึ่งไม้พูดของดำ
ผลงานคืนนี้นะครับผม อ้ายมาสี่คน โอ้โห ตัวเริ่มเลย ไปครับ
ปลากระสูบปลากระสูบนี่มันไซส์เดียวกันหมดแล้วเนาะ ไซส์เดียว
ออซี่ครับ ออซี่
ตัว
นี่เขาทำอะไรกัน เขาทำอะไรกัน อันนี้มันตัวอะไร ตัวอะไรหางดำๆ
ยำเลยนะ
นี่มันตัวอะไร
เข้ากลางเลยฮะ
นี่ตัวนี้ว่ะ
เดี๋ยวพออย่างเพื่อนตกปูนจิ้นควายแล้วนะ ถ้ามันลอมอย่างจิ้นควายนี่ลูกเขาแล้วนะ
นี่คือเจ้ามันเนาะ ไม่รู้ว่าปุ่มนี้กะ
พวกไหนก็ได้วะนะ
พี่อันนี้เอา ได้กะ เฉลยไปเลย
นี่ครับคือผลประกอบการในค่ำคืนนี้
ทำไมเนาะ นี่ของ
ฝากช่องน้อยๆมือใหม่หัดดำด้วยนะครับ ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ